เย้ เจอกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม <coughs> วันนี้จะพามายังสถานที่ประลองโอ้โห สุดไฮเทคของผมนะครับสถานที่นี้ เข้าไปเลย ก๊อก เอาละ สถานที่แห่งนี้จะเป็นที่ประลอง การต่อสู้กันระหว่างสัตว์ ที่กินเนื้อกับสัตว์ที่กินพืช <coughs> คู่แรกนะครับ จะเจอกันระหว่างอะไรดูเลยครับ นี่ไงกระทิงพบกับ หมาป่าเอาละครับตอนนี้ กระทิงกับหมาป่า <laughs> โผล่มาจากดินกันทั้งคู่เลยนะครับ ทัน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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาก็สักทีสิ เอาละครับต่างฝ่ายต่างดูเชิงกันอยู่เอาไงครับตอนนี้เอาไง หมาป่าเข้าไปแล้วนะครับหมาป่าเข้าไปแล้ว โอ้โหดูเชิงกันอยู่ เอาแล้วโอ้โหหมาป่าเริ่มก่อนนะครับกระทิงโต้ตอบบ้างตอนนี้หมาป่ากัดไปที่คอกระทิงใช้เขาขวิดครับโอ้หมาป่าวิ่งหนีกระทิงไล่ขวิดจะเป็นอย่างไรบ้างครับ โอ้โห กระทิงชนะหมาป่านะครับสุดยอดจริงๆเลย โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ขอให้รางวัลกับเจ้านะครับ เก่งมากครับเจ้ากระทิง ต่อไปเป็นคู่ที่สองนะครับระหว่าง กระทิงเหมือนเดิมกับ หมาไฮยีน่าโอ้โห กระทิงกับหมาไฮยีน่านะครับเอาละครับต่างฝ่ายต่างดูเชิงกันเหมือนเดิม กระทิงชนะหมาป่าไปแล้วคราวนี้มาเจอกับไฮยีน่าบ้าง เอาละกระทิงเห็นก่อนครับกระทิงเอ้าไฮยีน่า สู้ครับโอ้โห เอาละตอนนี้ระวัง กระทิงกับไฮยีน่าใครจะล้มก่อนนะครับเอาไฮยีน่าหันหลังแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วตายโอ้ กระทิงยังเป็นแชมป์อยู่นะครับ สุดยอดมากเจ้ากระทิง เยี่ยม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 โอ้โห งานนี้เอารางวัลไปเลยนะครับ เก่งมาก ต่อไปคู่ที่3นะครับระหว่าง กระทิงเจ้าเดิมพบกับ มนุษย์หมาป่าครับโอ้โห ท่านจะเจอมนุษย์หมาป่า กับกระทิงครับ เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย มนุษย์หมาป่าเดินหลบมุมก่อนนะครับ ค่อยๆย่องไป ค่อยๆย่องไป ไปอีกมุมหนึ่งอ้าวกลับมาแล้ว กระทิงก็ดูเชิงอยู่นะครับ ต่างฝ่ายต่างก็โอ้มนุษย์หมาป่ากำลังจะหาทางออกจาก สถานที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นสถานที่ประลอง ออกไม่ได้นะครับเพราะไม่มีช่องให้ออก เอาละครับเอาละครับ เป็นไงบ้าง เอาแล้ว จะสู้กันไหม ต่างฝ่ายต่างดูเชิงกัน โอ้โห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 เอาแล้วมนุษย์หมาป่า สู้ก่อนโอ้โหกระทิงป้องกันตัวนะครับมนุษย์หมาป่าต่อยไปโอ้โห เอาละครับเอา แชมป์ได้แก่มนุษย์หมาป่า โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ เอาแล้ว มนุษย์หมาป่าไม่กินเนื้อนะครับ เดี๋ยวเก็บเนื้อไว้ก่อนเก่งมากครับมนุษย์หมาป่า เดี๋ยวรอบหน้าเจอกับสัตว์ที่ใหญ่กว่านี้นะครับ คู่ต่อไปนะครับวันนี้จะเป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับระหว่าง แรดพบกับ มนุษย์หมาป่าซึ่งปราบกระทิงมาแล้วเอาละคราวนี้ เอายังไงกันจะเอายังไงระวัง กระทิงเอ้ยไม่ใช่กระทิงสิแรดกับมนุษย์หมาป่านะครับ เอาเลยเอาเลย <laughs> ไหวไหมไหวไหมมนุษย์หมาป่าเป็นไง เอาแล้วแรดนำก่อนโอ้โห แรดเข้าชาร์จเขาเลยโอ้โหมนุษย์หมาป่าวิ่งหนีครับ วิ่งหนีจะวันนี้รอดไหมติดมุมแล้วครับโอ้โหแป๊บเดียวเองนะครับมนุษย์หมาป่าผู้ปราบกระทิงแต่ต้องมาเสียทีให้กับแรด สำหรับแชมป์ในวันนี้ก็คือเจ้าแรดนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาดูว่าจะมีอะไรปราบแรดได้หรือไม่ สำหรับวันนี้ สวัสดี บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับ สถานที่ประลองสุดไฮเทคแห่งนี้นะครับ แทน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 โอ้มืดพอดีเลยครับ